ครูชื่นชมพวกเรามากนะพวกเราอยู่ชั้นป ห้า ห้าจุดหนึ่งโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออก อ่า
ส่งอาจารย์ให้หมดเลยลูกแต่ยังไม่ส่ง
อ่า
หันหน้าไปลูก
เดี๋ยวจะขยายที่พวกเราเลือกมานะจะได้ให้พวกเราภูมิใจว่าที่เราเลือกมาเนี่ยใช่แล้ว ดีและถูกต้อง แล้วก็ดีมากเราใช้เวลาอ่านกันคนละเท่าไหร่ยี่สิบนาทียี่สิบนาทีแบ่งกลุ่ม สิ่งที่พวกเราได้ตรงนี้นะ เราได้ไปค้นหนังสือมาอ่าน เลือกหนังสือมาอ่าน ช่วยกันอ่านระหว่างอ่านเราได้อะไร ความรู้ได้ทักษะการอ่านรักการอ่าน อ่านแล้วมาช่วยกันเลือก ทำงานเป็นกลุ่มที่ครูเห็นชัดเลย ทุกคนตั้งใจมาก นะ แล้วมานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ที่ครูชื่นชมกระบวนการเรียนโดยเฉพาะทางคุณครูนะครับของโรงเรียนเยี่ยมมากๆครับชมขอเอาวิทยากรทั้งหมดตบมือให้ด้วยนะครับ แล้วก็ประทับใจนักเรียนมากๆเพราะนักเรียน เลือกข้อความได้เยี่ยมทุกคนเลยทุกกลุ่มเลยนะ อยากให้ฟังขยายความให้ฟังชัดๆเลยนะ กิจกรรมที่ แปดจุดสอง เป็นเรื่องของข้อความที่สร้างแรงบันดาลใจนะเราไปอ่านหนังสือมาหนังสือที่อ่านคือหนังสือที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เราอยากจะพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จในชีวิตนะครับ กลุ่มนี้เลือกข้อความว่าวางแผนแล้ว เดินหน้าไปสู่เป้าหมาย อันนี้เรามีอะไรบ้างมีเป้าหมาย มีแผน เดินหน้า มีเป้าหมายวางแผนเดินหน้าคือต้องทำใช่ไหมประโยคเดียวได้สามอย่างเลย วางแผนและเดินหน้าสู่เป้าหมายเห็นภาพชัดวันทุกคนเนี่ยต่อไปเราต้องวางแผน เดินหน้าลงมือทำไปสู่เป้าหมายให้ได้ มีสิ่งที่เราทำในอนาคตของชีวิตของน้องๆทุกคนเลยนะครับ น้องเขียนว่าประทับใจเพราะมีแรงบันดาลใจให้เราก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จถูกต้องเลยนะ จากหนังสือ เรียนยังไงให้เก่งอย่างเทพ หนังสือดีมากๆนะครับเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับของนานมีบุ๊กนะตรงนี้ เมื่อกี้ครูไปอ่าน เจอที่โรงเรียนบางระกำหนังสือเล่มนี้เหมือนกัน เปิดหน้าไหนประทับใจหน้านั้นเลย ข้อความดีมากๆที่พวกเราไปอ่าน อ่านครั้งหนึ่งสนใจข้อความหนึ่งคิดเพิ่มเติมให้มันแตกฉานตีความคือคืออ่านแล้วเราพยายามคิดตาม ทำตามนึกตามเราเกิดการคิดเกิดการวิเคราะห์ต่างๆนะและครูนำ ที่จะวิเคราะห์ต่างๆได้ดีมากๆเลยครับที่นั่งชมกับอาจารย์มาลีกับ ท่านรอง นะครับผอ.อยู่ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เลือกมา เวลาที่ดีที่สุด สำหรับการลงสำหรับการเริ่มลงมือทำคือเวลานี้เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่ง จะลงมือทำทำเดี๋ยวนี้เลย ค่อยๆทำค่อยๆสะสม ทีละนิดทีละน้อย มันจะเกิดนะครับ มันเลือกข้อความได้ดีมาก เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเริ่มเริ่มลงมือทำคือเวลานี้เดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้ อยากจะช่วยพ่อแม่ช่วยทันที อยากช่วยครูช่วยทันทีอยากดูหนังสือดูทันทีหยิบมาดูหยิบมาอ่านทันที แล้วชีวิตเราจะก้าวหน้า ก้าวหน้า ระดับสูงมากๆเลยนะครับ ประทับใจเพราะ สอนให้อย่าผัดวันประกันพรุ่งเห็นไหมจับใจความได้ชัดเลย ชื่นชมตรงนี้นะครับน้องๆเยี่ยมมาก จากหนังสือ เศรษฐีทันใจ อ่านพบเป็นเศรษฐีทันทีเห็นไหมทันใจทันทีเกิดขึ้นหนังสือครูเลือกหนังสือได้เยี่ยมมากเลย อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ข้อความที่ประทับใจคุณไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จนกว่าจะได้ลงมือทำถ้าครั้งแรกไม่ประสบความสำเร็จ เก็บเข้าลิ้นชัก แล้วลองทำอีกวิธีหนึ่ง เอดิสันคิดหลอดไฟฟ้า ทดลองไส้ วัสดุอันที่หนึ่งไม่สำเร็จ เปลี่ยนลองอันใหม่ หลายพันครั้งจึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าเราไม่ล้มไม่ไม่ล้มเลิกซะก่อน มันต้องสำเร็จสักวันหนึ่ง นี่คือทำให้เรา ตั้งใจอย่าไปย่อท้อไปเลิกกลางคัน ทำแล้วยังไม่ได้ลองอีกลองอีกลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นสู้แล้วจะประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงทุกคน ไม่มีใครทำครั้งเดียวสำเร็จ ล้มแล้วลุกลุยไปข้างหน้า นี่คือความเป็นจริงของชีวิตนะน้องๆ